คันนี้ทุกคน ตามไป โอเค ไปสนามบินกันนะ ไปกัน เช็คอินกัน เอ้ย เช็คอินแล้วค่ะ แล้วก็กำลังโหลดกระเป๋าค่ะ
ได้เลยใช่ไหมปุ้ย
ได้ค่ะ โหลดกระเป๋าค่ะ โหลดกระเป๋าแล้วนะคะ กำลังจะไปเข้าไปใน gate กัน ก็จะ ตรวจนะคะ ตรวจบัตรโดยสาร กับบัตรประชาชน แล้วก็เข้ามาด้านในแล้วตอนนี้ เรากำลังจะเดิน ไปที่ gate นะคะ
ทริปนี้จะเป็นทริปที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะ แต่ว่าเป็นเที่ยวแบบสายธรรมะนะคะ ทำบุญ แล้วก็เที่ยวแบบชิลๆค่ะ ขับรถเที่ยวเองค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ พอเช็คอินแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ทานอะไร เราก็ต้องไปหาของกินก่อนค่ะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ ราคาก็ โหดน่าดูเหมือนกันค่ะ แค่ชุดนี้ก็หลายร้อยค่ะ แล้วก็ไปเช็คอินกันค่ะ เตรียมตัวขึ้นเครื่อง ก็จะวิ่งขึ้นเครื่องเหมือนเดิมตามปกติของเราเอง พอมาขึ้นเครื่องก็บรรยากาศแบบนี้ค่ะ ทริปนี้เราเดินทางโดยสายการบินไทยสมายล์ค่ะ ค่าเครื่องอยู่ที่คนละ 3,560 บาทนะคะ ขาเดียวค่ะ บนเครื่องก็ คล้ายๆเดิมนะคะ ก่อนที่จะเจอโควิดเนาะ แต่ว่าบนเขาก็จะมีเสิร์ฟเป็นแบบว่า ของกินแบบเนี้ย แต่ว่าไม่ใช่แบบ ข้าวกล่องที่อิ่มเลยอะค่ะ พอมาถึงสนามบินเชียงใหม่ก็จะประมาณ คนก็ไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่ามีคนเดินทางค่ะ This trip we will go to visit Chiang Mai. Like it's easy way to drive by ourselves and traveling to the flower farms for 3 days 2 nights, and I will stay at the temple.
ออกมาก็จะเจอเคาน์เตอร์นี้นะคะ มาเช่าตรงนี้ได้เลย เวลาเราออกมานะคะ ก็จะอยู่ด้านขวามือนะคะ
You can rent a car here.
ตรงข้ามกับ เอวิสนะคะ ตรงนี้ ทางออกนะคะ ตรงจุด บินภายในประเทศค่ะ สนามบินเชียงใหม่
ปกตินะคะการเช่าเนี่ยจะต้องมีมัดจำด้วยค่ะ แล้วก็เราสามารถเลือกรถได้เลยนะคะ ว่าเราอยากได้รถแบบไหน ถ้าเกิดว่า เราเช่าเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ พาเราไปรับรถนะคะ แบบนี้เลย เราก็ต้องเช็คสภาพรถด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ ที่แรกนะคะ เราก็เดินทางไปที่แม่ริมเลย เพราะว่าเป้าหมายเราคือเราจะไปพักที่วัดนะคะ ที่แม่ริม แต่ว่าทริปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบสบายๆนะ มาถึงที่พักค่ะ จากสนามบินมาถึงแม่ริมก็ประมาณ 40 นาทีได้ค่ะ ก็รถไม่ติดมาก อันนี้เป็นที่พักค่ะ จะบอกว่านี่คือในวัดนะคะ ที่ปฏิบัติธรรม แต่จะบอกว่าสวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมือนโรงแรมเลยค่ะ หลังใหญ่มากๆค่ะ บรรยากาศโดยรอบก็สวยมาก แล้วก็ คือที่นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ถ้าใครที่มาปฏิบัติธรรมนะ ก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยน่าสนใจมาก คือปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสงบค่ะ พื้นที่ก็ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็พักผ่อนกันก่อนนะคะ เช้าวันที่2ค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แล้วก็ออกมาเดินแบบนี้ที่เห็นอยู่นะคะ คือสวนดอกไม้ทั้งหมดเลยค่ะ แม่ริมเนี่ยเขาปลูกดอกไม้ แล้วก็มีเปิดไฟไว้ตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ตอนแรกที่ปุ้ยมาปุ้ยก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมมีไฟเหมือนมีงานเลยอะไรเลยอ่ะ แต่พอไปถามเขาจริงๆอ่ะ คือเขาเลี้ยงดอกไม้นะคะ เขาก็เลยเปิดไฟไว้นะคะ ซึ่งเยอะมากๆนะคะ ใครที่ชอบเที่ยวแนวแบบชิลๆ แล้วก็มีบรรยากาศสวยๆของดอกไม้นะคะ แนะนำที่แม่ริมเลยค่ะ มาอยู่3วัน2คืนเลย ช่วงเช้าๆก็บรรยากาศแบบนี้ มาปั่นจักรยาน หรือไม่ก็เดินเล่นนะคะ แบบนี้เลย ระหว่างทางที่เดินไปนะคะ ก็จะเห็นสวนดอกไม้เยอะมากๆ มีมากกว่า 6-7 สวนเลยทีเดียวค่ะ ก็เลือกไปนะคะว่าเราอยากจะไปที่ไหน เรามาถึงสวนลุงรนนะคะ ตั้งแต่ก่อน 7 โมงเนาะ ทีนี้เขายังไม่เปิด ก็เลยได้แค่เข้ามาถ่ายบรรยากาศแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วคือเราก็มาเดินเพื่อออกกำลังกายช่วงเช้า จะบอกว่าสดชื่นมากเลย แล้วทีนี้ที่เป้าหมายเราอีกอันหนึ่งอ่ะ ก็คือได้มานั่งชิลๆนะคะ ทานกาแฟตรงข้ามกับสวนลุงรนเนี่ยค่ะ จะมีร้านกาแฟค่ะอยู่ใกล้ๆ สามารถที่จะมานั่งชิลๆทานอาหารได้นะคะหรือว่าทานกาแฟหรือเครื่องดื่มร้อนๆอุ่นๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ค่อยๆเดินกลับไปที่พักได้ค่ะ ราคาเครื่องดื่มจะเริ่มต้นที่ประมาณ 35 บาทนะคะ ราคาก็ไม่สูงสามารถที่จะทานได้นะคะ อร่อยด้วยนะ แมวกวักของแท้ค่ะ
มีกี่ถุง80 บาท
ต้องที่นี่นะคะ
อันนี้ราคาขาย
ประเทศไทยเลย
อ่ะ
100 พอดี
อันเนี้ยค่ะอันเนี้ย อันนี้ด้วย
นี่ด้วยค่ะ
5 ถุงเลยค่ะ
เดินมาก็เจอร้านค้าค่ะ เขามีปลูกผักสวนครัวขายด้วยนะคะ สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยค่ะ แล้วก็มีสวนดอกไม้ข้างทางเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วราคาของเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 10 บาทอะถูกมาก เราก็เดินกันไปเรื่อยๆค่ะ ชมความงามไปด้วย แต่จะบอกว่าบรรยากาศดีจริงๆ ช่วงเช้าๆ ใครที่เหนื่อยล้ากับการทำงานนะ แนะนำนะว่าถ้าไปพักผ่อนนะ แนะนำให้ตื่นเดินแต่เช้านะคะ คุณจะรู้สึกว่ามัน บรรยากาศดี แล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากขึ้น ร่างกายเราก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ This is on the way we walk back to the temple. A lot of the flower, the beautiful flower along the road. ระหว่างที่เราเดินทางไปนะคะ ก็ใช้เวลาในการเดินอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงได้นะคะ แล้วก็กลับไปเตรียมตัวอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็เตรียมตัวไปทานอาหารค่ะ อาหารที่นี่ก็ทานฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงสายๆค่ะ เราก็ออกมาเที่ยวสวนดอกไม้ค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ จริงๆเป็นที่ที่เราเดินเมื่อเช้านี่แหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแบบแต่งตัวมาถ่ายภาพอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยกลับมากันอีกรอบหนึ่ง ที่นี่ชื่อสวนลุงตันค่ะ มีดอกไม้เยอะมากเลยค่ะทุกคน ค่าเข้าชมเนี่ย 50 บาทเท่านั้น แล้วก็เห็นไหมคะในภาพเนี่ย ก็คือ prop ต่างๆเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้เราด้วยค่ะ แต่ว่าแนะนำเวลาเที่ยวนะคะว่าควรที่จะมาไม่ใช่ช่วงกลางวันมากอะค่ะ เพราะว่าถ้ามากลางวันมากเนี่ยก็จะร้อนมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้ปุ้ยก็มาตอนกลางวันเลยค่ะ แบบว่าแดดเปรี้ยงเลยค่ะ แต่มันก็สวยจริงๆนะทุกคน คือภาพที่ออกมาสีสวยมากๆ แล้วก็มีแบบดอกไม้ให้เราถ่ายทุกจุดเลย มีทั้งเนี่ยค่ะ ดอกไม้สีขาวนะ โทนขาวเนาะ ใครที่แต่งตัวมาเนาะ โทนขาวก็ลองเลือกเนี่ยค่ะ ร่มเนี่ยเขาก็มีให้เรายืมนะคะ เป็น prop แล้วก็มีเป็น ดอกไม้ เป็นมงกุฎดอกไม้ด้วยนะคะ เราก็สามารถที่จะ เลือกยืมเขาได้ตอนช่วงที่เราไป จ่ายค่าเข้าชมนะคะ ที่สวนลุงตันค่ะ ตรงแม่ริมนะคะ ทุกคน อยู่ที่อำเภอแม่ริม อยู่ที่นี่ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ถ้าเกิดคนที่ ชอบถ่ายภาพนะคะ ก็แนะนำค่ะว่าเตรียม prop มาอาจจะเป็นชุดพริ้วๆก็ได้นะคะ อย่างปุ้ยเองปุ้ยมาก็คือไม่ได้เตรียมชุดแบบพริ้วๆมา แต่ในช่วงที่ปุ้ยไปเนี่ยเป็นช่วง เดือน มีนาคมนะคะ ซึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเองค่ะ บรรยากาศดีมากแล้วก็สวยมากเลยทีเดียว ดอกไม้บานเต็มไปหมดเลยอะค่ะ แนะนำนะคะเพื่อนๆ 50 บาทคุ้มมากเลยค่ะที่นี่ แต่ว่าจะไม่ค่อยมีจุดให้เรานั่งพักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเป็นอาคารที่แบบเป็นห้องแอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นลักษณะของเพิงนะคะ ให้เรานั่งได้ ก็ตรงจุดที่เราถ่ายภาพก่อนที่เราจะเข้ามาก็เป็นจุด จ่ายเงินนะคะ 50 บาทตรงนั้น มีนักท่องเที่ยวเข้ามาตลอดนะคะทุกคน แต่ดงดอกบัตเตอร์ค่ะ สวยมากๆแล้วก็สูงมากเลยนะคะ น่าจะสูงอยู่ที่ประมาณ 150 เซนติเมตรเลยอะค่ะ เพราะว่าปุ้ยสูงประมาณ 162อะค่ะ เนี่ยก็เกือบถึงไหล่เลย แล้วก็จะมีดอกสีม่วงเนี่ยค่ะ ปุ้ยก็จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะ ตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดตัดเนาะ สีม่วงกับสีขาวอะ พอเราไปยืนตรงเนี้ยมันก็เป็นมุมที่สวยมากๆเลย ดอกบัตเตอร์จะสูงมากนะคะ แล้วก็ ตรงดอกสีม่วงเนี่ยเขาจะเตี้ยๆหน่อยค่ะ เวลาถ้าไปถ่ายก็ลองหามุมกันดีๆนะคะ ก็มีมุมสวยๆให้เราเลือกถ่ายได้เยอะเลย ทริปนี้เนี่ยไม่ได้เสียค่าที่พักนะคะ แล้วก็อาหารทานเองแค่ประมาณมื้อเดียวค่ะ นอกนั้นก็คือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเลย ก็เรียกว่าเป็นทริปที่ได้ไปปฏิบัติธรรมด้วยไปทำบุญด้วยนะคะ ก็ ถ้าใครที่แบบว่ามีจิตศรัทธาอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะบริจาคได้นะคะ
สวยมาก แม่ริมค่ะ เชียงใหม่นะคะทุกคน ได้เวลาออกเที่ยวเมืองไทยแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ มาเชียงใหม่แล้วเนี่ยต้องอยู่กับความสวยนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่สวนลุงตันค่ะ สวนดอกไม้สวยมากๆเลยนะคะ ต้องมาชมกันนะคะที่นี่ตามไปเลยค่ะ
Now we are at Lungtan Flower Farms at Mae Rim, เชียงใหม่
ตรงนี้ค่ะเป็นจุดแรกนะถ้ามาต้องมาเช็คอินตรงนี้นะคะ ก็ สวนดอกไม้ลุงตันค่ะ มีทั้งดอกสีขาว ดอกสีม่วงสีแดงสีทุกสีนะคะ เป็น rainbow นะคะ ใครมาไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อนะคะ มาดูกันเองนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ก็เรียกว่าอยู่ได้ไม่เบื่อจริงๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้น่าจะอยู่ได้ประมาณ2ชั่วโมงเลยอะถ้าเกิดว่าไม่เจอแดดที่ร้อนมากๆนะคะ
เราอยู่กันที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ เห็นดอกไม้ไหม มันสวยมากเลยค่ะ ใครที่มาที่เชียงใหม่นะคะ แนะนำเลยค่ะ มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ตามไปดูความสวยของที่นี่ได้เลยค่ะ
นั่งรถนะคะไป I Love Flower ค่ะ เป็นของชุมชนนะคะ
ใส่แมสด้วย
ใส่แมสด้วย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ iloveflower Farm นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะว่าฟาร์มที่นี่เป็นยังไง ตามไปเลย
เข้ามาด้านในนะคะ ที่นี่ค่าเข้าชมสูงพอสมควรค่ะทุกคน ร้อยน่าจะ100กว่าบาทอะ170บาทประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะจำไม่ได้นะคะ แล้วก็พอเข้ามาเนี่ย เขาจะให้เราไปจอดรถนะ ตรงจุดจอดรถเสร็จแล้วเขาจะให้เรานั่งซาเล้งมาค่ะ แล้วก็ทีนี้เข้ามาข้างในปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถมาแลกเครื่องดื่มได้ บรรยากาศด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบ ดอกหงอนไก่ น่าจะใช่นะคะ เป็นแบบว่าแบบเนี้ยคือใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก แต่ก็จะเน้นสีแดงเลย คือโดยส่วนใหญ่ที่เห็นนักท่องเที่ยวมาเนี่ย เขาก็จะใส่เป็นชุดวินเทจค่ะ สไตล์วินเทจ หรือไม่ก็ออกสีขาวๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เตรียมตัวกันมาเนาะ เวลาถ้าจะมาเที่ยวที่นี่นะ
สวนดอกไม้แล้วค่ะ iloveflower Farm นะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลยทุกคน จะเป็นสี สีหน่อยนะ ก็ เลือกเสื้อประมาณแบบขาวๆหรือแนวแบบวินเทจนะ ประมาณนี้นะคะ
มุมนี้ก็เป็นมุมที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะนั่งพักได้ คือถ่ายรูปที่นี่เหนื่อยมากค่ะทุกคน เนื้อที่มันกว้างค่ะ แต่ในส่วนของดอกไม้จริงอ่ะที่เป็นของจริงอ่ะ มีแค่มุมเมื่อสักครู่นี้ที่ปุ้ยถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่ามุมที่มีให้ถ่ายรูปเยอะๆอีกอ่ะ ตามไปดูในคลิปเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีมุมที่เขาเอาดอกไม้ปลอมมาแต่งเป็นโซนต่างๆ แค่ตรงเนี้ยก็เหนื่อยมากเลยค่ะ ถ่ายรูปจนเหนื่อยอะทุกคนแต่ก็มีมุมสวยๆเยอะ สามารถที่จะเก็บภาพได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ พอเราถ่ายรูปแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปนั่งพักได้ แล้วที่นี่เขาก็จะมีเป็นอาหารด้วยนะคะ บริการอาหารด้วย นี่ค่ะที่ทุกคนเห็นนะ เหมือนมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมที่ ออกจะเป็นแนววินเทจอะค่ะ คือถ้าเราอะแต่งชุดแนววินเทจไปด้วยก็จะสามารถที่จะ เข้ากับคอนเซปต์เขาเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครอะค่ะที่ อยากจะถ่ายรูปหรือไปคนเดียวนะ โดยที่อยากจะถ่ายรูปมีช่างภาพนะ เขามีบริการช่างภาพค่ะ เข้ามาที่เนี่ยเขาจะมีบริการช่างภาพ คือในเรื่องของการจัดการนะคะ ที่ iloveflower เนี่ยเขาจะเป็นระบบมากนะคะ เขาเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนมั้งคะ น่าจะประมาณนี้ แต่ว่าเขามีรถบริการรถด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของเวลาเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราสามารถนำบัตรเนี่ยไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้ เครื่องดื่มก็เดี๋ยวจะมีให้ดูในคลิปนะคะ ว่ามีอะไรที่เขาให้เราเอาไปแลกนะคะ ก็จะเป็นขนมเนาะ เป็นขนมไทยนะคะ แล้วก็น้ำสมุนไพรนะคะ สามารถไปแลกได้ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มุมนั่งทานอาหาร ลูกค้าสามารถเลือกนั่งทานอาหารได้นะคะ This is the second farm that we visit in the day two. It's very beautiful and very nice, but it have the entrance fee around 170 baht per person. It includes the transportation from the parking car and include the drink and some snack. ถ้าโดยส่วนตัวแล้วนะคะ ปุ้ยไปมาก็มีสวนลุงตันกับที่นี่ I Love Flower Farm สวนลุงตันค่าเข้าเนี่ย 50 บาท แต่ที่เนี่ยค่าเข้าอยู่ที่ประมาณ 170 บาทต่อคนนะคะ ก็ โดยรวมเนี่ยความแตกต่างก็คือสวนลุงตันมีเป็นน้ำเปล่าให้ทาน แล้วก็มี prop ให้เราถ่ายรูปใช่ไหมคะ มีดอกไม้เยอะมากนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้จริงนะ แต่ว่าถ้าให้ ปุ้ยเนี่ย ปุ้ยชอบไหม ปุ้ยก็จะชอบที่สวนลุงตันมากกว่า อันนี้ก็จะเป็นบริเวณนะคะ ภายใน ที่นั่งพักของลูกค้านะ เวลาเราไปเราสามารถไปนั่งพักตรงนี้ได้ ไปรับเครื่องดื่มก็ตรงนี้นะคะ การตกแต่งก็จะแนวประมาณนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ที่เราเอาบัตรมาแลกฟรีอะค่ะ กับขนมนะคะ เป็นของหวาน ก็ถ้าทั้งสองที่เนี้ยนะคะ ที่ iloveflower Farm เนี่ยเขาก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจะไม่มี prop ให้เรานะคะ พอไปเที่ยวถ่ายภาพอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็มาหาที่ทานข้าวค่ะ ตอนเย็นนะคะ ที่นี่เนาะก็เป็น โรงแรมด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ร้านอาหารด้วยนะ ดูบรรยากาศนะคะ ก็ เทียบกับบรรยากาศแล้วก็บ่งบอกได้นะว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะคะ ราคาก็เรียกว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ ก็ราคาสูงเนาะ แต่ว่าการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าสวยนะคะ แล้วก็เท่าที่ปุ้ยเห็นน่ะ คนที่ไปเที่ยวกันมาทุกคนเนี่ย ที่ไปเจอกันที่สวนดอกไม้ ก็จะมาแวะกินที่นี่นะคะ มาทานข้าวกันที่นี่นะคะ เมนูก็จะเป็นเมนูที่แปลกๆเหมือนกันนะ บางเมนูปุ้ยก็ไม่เคยเห็นนะคะ อย่าง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ริมค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ เราอยู่ที่ร้าน chic39 ค่ะ chic39 ค่ะ เราไปดูบรรยากาศร้านกันนะคะ เป็นที่พักด้วยนะคะ และก็ร้านอาหารด้วยค่ะ
เมนูอาหารนะคะมาแล้วเห็นไหมเอ่ย อันเนี้ยก็จะเป็นแบบน่าจะคล้ายๆกับ น้ำตาลป่นปลาอะไรสักอย่างแล้วก็แตงโมอะค่ะ และอันเนี้ยก็จะเป็นเมนูสเต็กของเขา แต่ว่าเนื้อนุ่มมากนะคะ คือนุ่มมากๆ
แต่จานสวยเชียวนะ
เมนูออเดิร์ฟเมืองอะค่อนข้างอร่อยค่ะทุกคน แต่ราคาก็ไม่น้อยนะคะ แต่ถ้าดูเรื่องของการตกแต่งเนี่ย เรียกว่าตกแต่งได้ดีแล้วก็สวยด้วยนะคะ ก็อีกร้านหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าครั้งหนึ่งที่ได้เดินทางไปเที่ยวก็แนะนำค่ะ ว่าไปลองทานดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ของวันนี้ที่เราสั่งกันนะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 รายการนะคะ ทานกันประมาณ 3 คนค่ะ แล้วเราก็กลับบ้าน กลับวัดนะคะ ไปนอนกันค่ะ
คน ลูกใหญ่มากดูสิหอยหอม สุดยอด นี่คือมะนาวค่ะ ไม่ใช่ส้มนะทุกคน ลูกใหญ่มาก โหลูกเบลอ จ๋าโอ้ยหอมมากโอ้ยหอมหอมหอม <laughs> ไม่ใช่ส้มนะทุกคน ใหญ่มาก เยอะมากค่ะ ที่แม่ริมนะคะ โหเยอะสุดๆ
ถึงสนามบินแล้ว ท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ
แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปสนามบินกัน ทุกคนตอนนี้เรารอเช็คอินอยู่นะคะ มีของเพียบเลย อันนี้เราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ ก็เลยจะมาตรงช่องที่เป็นอินเทอร์เน็ต mobile อินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็ mobile check in นะคะ ตอนนี้ก็บินสายการบินเดิมค่ะ ไทยสมายล์ค่ะทุกคน เรามาโหลดกระเป๋ากันนะ หมดแล้วทุกคน
กรุณาเก็บกระเป๋าและสิ่งของไว้ใกล้ตัวท่าน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะนำไปเก็บรักษาไว้ ถ้าสิ่งของของท่านหาย โปรดแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ขอบคุณค่ะ
บรรยากาศที่สนามบินเชียงใหม่ค่ะ ตอนก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ ปุ้ยก็ไปซื้อของฝากที่สนามบินด้วยนะคะ ชื่อร้านดำรงค่ะ อร่อยมากเลยนะ นี่นะคะ เตรียมขึ้นเครื่องกันแล้ว boarding time แล้วค่ะ วันนี้เราออกที่ทางออกขึ้นเครื่อง 6 นะคะ คนเยอะมาก ทางขึ้นเครื่อง
กัปตันพัชระ นักบินผู้ช่วยทรงธรรม ดิฉันพลอยหัวหน้าลูกเรือ พร้อมทางลูกเรือปาล์มเป่าและส้มยินดีให้บริการทุกท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome on board Thai Smile Airways, the best airline in Thailand and travelers' choice regional airline in Asia. From trip
สำหรับทริปนี้นะคะ ก็เดินทางไปเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืน สำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบเรื่องของ การเที่ยวสบายๆ ลองไปทำวิธีนี้ดูนะคะ สบายมากๆเลย
มาแล้วอันนี้นะคะเสิร์ฟการบิน พายเผือกค่ะ อุ๊ย ตกค่ะ เหมือนเดิมนะ แต่ว่าคนละเมนูเฉยๆ ขากลับนะคะ ไทยสมายล์ สนามบินสุวรรณภูมิแล้วทุกคน หวังว่าจะสนุกกับทริปนี้นะคะ
เป็นการเดินทางขึ้นเครื่องนะคะ หลังจากที่เราเจอโควิดค่ะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ได้ดูกันนะคะ ว่าสนามบินเป็นแบบนี้นะ ในช่วงของเกิดเหตุการณ์โควิดอะ ยังมีคนเดินทางนะ แต่ว่า ใน เวลาเดียวกันน่ะก็ต้องมีเรื่องของความระมัดระวังแล้วก็ความปลอดภัยมากๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะและก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามมาจนถึงเวลานี้เลยค่ะใครที่อยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์หรือว่ากดแชร์ให้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย